การโคจรพบกันครั้งแรกของสองหนุ่มหล่อขั้นเทพ ลีดองอุกและบอยปกรณ์ในโอกาสฉลองครบรอบ 54 ปีความสัมพันธ์เกาหลีและไทย Prestige Entertainment และ King Kong Entertainment Presents Be Friends Season 1 บอยปกรณ์ and ลีดงอุก
สวัสดีครับ ผมชื่อดงครับ 안녕하세요 여러분, 반갑습니다. 태국 팬들한테 진짜 오랜만에 인사드리는 것 같아요. 2007년에 제가 태국에 가고 나서 5년 만에 또 이렇게 인사드리게 됐습니다. 그 사이에 군대도 다녀왔고요. 예, 나이도 좀 먹었네요. 팬들 잘 지내셨는지 너무 궁금하고요. 그래서 제가 이번에 태국으로 여러분들을 만나러 갑니다. 예, 6월 23일에 여러분들을 뵈러 가게 되는데요. 올해가 2012년이 바로 한국과 태국이 친구가 된 지, 수교를 맺은 지 54주년 되는 해라고 해요. 그래서 한태 54주년을 기념하기 위해서 임팩트홀 1에서 열리니까요. 6월 23일 그때 찾아뵙도록 하겠습니다. 저와 보이빠컨이라는 친구와 함께 팬미팅을 열 계획입니다. 여러분들 많이 많이 찾아와 주셔서 오랜만에 제 모습도 보아주시고 같이 즐거운 시간 보냈으면 좋겠습니다. 네, 그럼 제 친구 바이빠컨을 소개해 드리도록 하겠습니다. 안녕 친구.
안녕 친구 สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ คราวนี้นะฮะผมกลับมากับงาน Showcase and Fan Meeting นะครับ ในงานที่ชื่อว่า Be Friend Lee Dong Wook and Boy PAKORN ครับ ผมจะได้ขึ้นเวทีร่วมกับซูเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีฮะลีดองวุกนั่นเองครับ ผมขอบอกเลยว่าพิเศษจริงๆฮะ ส่วนจะพิเศษยังไงหรือว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างนั้นนะครับ ผมยังไม่บอกครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องตามมาดูเองฮะ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกันวันที่ 23 จากคุกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วมาพบกับสองหนุ่มได้ใน Be Friends Season 1 บอยปกรณ์ and ลีดงอุก 23 มิถุนายนนี้ Impact Exhibition Hall 1 เมืองทองธานี จองบัตรที่ Thaiticketmajor ทุกสาขา สนับสนุนโดย Prestige Entertainment Be Friend Company และ Prestige Hair